บ่าวาสิยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองยูทู e เมเนยานนาภาช,ชาแนลคือเก่าเนาะโดยพบพอกันคลิปนี้กับพาทุกคนเดินทางมาหวมงานศพเนาะของแม่สาวสีไวอ่าหลายคนอาจจะหูจักเป็นแล้วเนาะบางคนยัง็บรานหูเถอเพิ่นเป็นสาวโสดที่ว่าเปิดใจหาคู่ โดยเนาะมากับพู้นี้เป็นชีกำลังชีเคลื่อนชบออกไปพี่น้องเ้ยมันกะเกี่ยมเลยเนาะมาเแม่ขาวหรือว่านางขาวทีเพิ่นบวชจูงเป็นลูกหลานลูกหลานแล้วก็ลายพอสมควรคือเพิ่นนี่บอได้ไปอยู่ ปาร์ซาหว่วมกับคนใน,นที่เสียชีวิตในบูบ้านบ่แม่นเนาะเราไปอยู่ปาซาทุกคนเลยเราสิไปอยู่ทงนาเราเองเนาะไปอยู่น้ำผัวเราผัวเราก็อยู่ทงนาเด็กเหนกำลังกะเตรียมเตรียมเครื่องของเคลื่อนใหญ่ไป เป็นจัวที่บวชจูงเนาะจะูกตลกสลกกรุกเขาก็ยืดไากยง แดดแห้งอะไพี่น้องเ้ย มาบ้านนี่สิต่างกันกันกบบ้านเมนย์นนภาเนาะให้แม่ว่าบ้านเมนย์นนภาเ,เพิ่งจิบปืดเพลงไปพี่น้องเลยหรือว่าเป็นจุดประสงค์ของผู้เสียชีวิตท,ที่เพิ่นขอไว้เป็นนี่บ่เรือจังไแนเนาะเพิ่นกะทีสวดสวดไปเลยระหว่างทาง วิจิบะสายไปจักเก่จักไก่ซําใดยยังพรท่นเคยไปตอนผัวเ่าน่ะบด้มา่ได้มาส่งเนาะโหแต่ว่าอยู่ทรงหน้า

ข่าวหน้าวานแห่งแรงค่ะอะไรดินขาวกันโตนเนี่ยหง่ากำลังพว่มข้นเนาะโอ้ยตัวนี้บเได้ม่ได้ข้นตะเนี้ยบัดแจนึงเลยหู ม่นุกหน่างไก่แกแพนมาเห็นเลย้เลยนยงน้องกวงอะดีเลี่ยงปลาว่เนาะน้องสะ

เนี่นพี่น้องคนทางลางลายบาอแหววว่าได้เดียวลางเอ้ยเนาะสีหอดแล้วบ่ะไ้ไกลปันไดบอจุดที่เพันสิอยู่ เย็นเลยค่ะหอมไหมเนี่เดินหน้าแล้วก่วงอะไรนี่เนาะ ข่อยมาแต่ย่างมาก่อนข่อยไปเลยเดียวลังมันเลียวลังคนโมเมนต์หน่อยเนาะบูยังพันเบิร์ตได้พูดที่ย่างก่อนนะฮอดแล้วย่างตดำลังยังอยู่บ้านแล้วก็มีเนาะอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนแล้วพคือว่าแหละเรากับคนมีมูมีครูไลายพอสมควรเนาะ หมลูกโมทั้งผัวแน่ทั้งเล่าแน่มาพอมาหอดปลาซาบังก็จะเก็บไม้คนละเล็กคนละหน่อยไปวางที่กล่องพรเนาะ าจารย์เนาะเมืองอุทุมพรแขงสวรรค์นนเขตทิกกี้เราอยู่โน่นสว่างเราออกมาอยู่นำอันลูกชายลูกสาวอยู่หน้าจาน <c oughs> <c oughs>

เาวซวไวเรา,าไปบวชขาวนลูกเราบวช นี่นางขาวก็ได้ไปเอาดอกไม้จันไปวางใส่กองพรนเนาะบริ้ขาไปถ่ายใกล้ทุกคน นางขาวแล้วก็จัวบูดจูงเนาะลูกลานญาติพี่น้องคนเขาไปวางก่อนตอนีเินะเะทาพี่น้องทุกททุกทีรัาเอร์กมารับอดอกกม้อานตามด้วยชาวบ้านเนาะหมู่คู่ญาติพี่น้องบ

ไม่เหนือกับบุกมาได้ไม่หมือนฮัลโหลลายงานด้รายโหดงานดนุชพบุญทองเนาะสค้าบรรณาจารย์มังอุทุมพรเฉียงสวัสักเสพที่ว่าสค้านี่ตั้งสคาสามเด้าสลเย้ะสค้าใหญ่ไม่ตั้งอยู่มั่อูทุมสีแยกบังจุฑพรอะไันเนาะไม่กัไายงานโหดบัดแห้งบดกโกไฟ้ำลายายงานนี

ปะทุกคนเมื่อบาี้เนะเป็นอันเด้วเ่ววางไม่ใส่กองคอนแล้วก็เมื่อแล้วบอิได้อยู่จนจบจนพ่นนั้นจุ่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปกันเ้ยเนาะไว้พอๆกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี